สำหรับใครที่อยากมี Facebook หลาย ๆ โปรไฟล์หรือว่าหลาย ๆ บัญชี แต่ที่ผ่านมามันติดว่า <laughs> ฉันมีเบอร์โทรแค่เบอร์โทรเดียวไม่อยากพกโทรศัพท์หลายเครื่อง หรือมีอีเมลแต่ก็จำ password อื่น ๆ ไม่ได้ วันนี้ค่ะ พี่มะลิมีข่าวดีมาบอกคุณสามารถสร้าง Facebook Profile นะคะ หรือว่าบัญชี Facebook เนี่ยสูงสุดได้ถึง 4 บัญชี โดยที่ไม่ต้องเพิ่มเบอร์โทร ไม่ต้องเพิ่มอีเมล เราจะมีเยอะไปทำไม เพื่อนๆลองเช็คตัวเองดูนะคะ ว่าเวลาที่เราใช้ Facebook เนี่ยเรามีปัญหาแบบนี้หรือเปล่า คือเวลาที่เราอยู่ที่ทำงานนะหรือเรามีกลุ่มเพื่อนบางครั้งเนี่ยบทบาทที่เราแสดงออกไป character บางอย่างเนี่ยเราก็ ไม่อยากให้ใครรู้อะอย่างเช่นแบบที่ทำงานเราเป็นหัวหน้าใช่ไหมคะเราก็อยากให้ดูเคร่งขรึมนะคะ แต่บางที <laughs> เราก็มีมุม moment อ่อนหวานหรือมีเรื่องสนใจเฉพาะบางอย่างที่เราเองก็ไม่อยากให้ใครรู้อย่างเช่นแบบพี่เมลีเนี่ยลึกๆแล้วก็เฮ้ยเรื่องส่วนตัวพวกนี้ฉันไม่อยากให้ใครรู้ แต่ถ้าเกิดเรามี Facebook Profile อันเดียวใช่ไหมคะบางที เราไปกดถูกใจไปกดเข้ากลุ่มเอ้าเฮ้ยเพื่อนคนนี้มันเข้าไปเห็นเราอีกแล้วนะคะเราก็รู้สึกว่าบางทีความเป็นส่วนตัวของเราตรงเนี้ยมันไม่ส่วนตัวสักเท่าไหร่เลย วันนี้ค่ะเพื่อนๆสามารถใช้ประโยชน์ตรงเนี้ยสร้างบัญชีโปรไฟล์ของเราเนี่ยเพื่อไปอยู่กลุ่มต่างๆ ชุมชนต่างๆ หรือแสดง part อีก part หนึ่งของเราโดยที่ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนเดิมๆก็ได้นะคะเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราก็แค่สลับโปรไฟล์นั้นๆ ได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกให้กับพวกเรามากๆเลย วิธีการทำได้ง่ายสุดๆ
วิธีการนะคะเพื่อนๆเข้ามาที่ Facebook เนาะแล้วตรงมุมล่างนะคะ จะเป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ กดจิ้มไปตรงนั้นเลย จะเจอคำว่าสร้างโปรไฟล์ใหม่ บางคนนะคะอาจจะยังไม่เจอคำว่าสร้างโปรไฟล์ใหม่ก็รอหรือว่าเจอเป็นเคสนี้นะคะเฮ้ยเจอแล้วแหละแต่ว่ามันกดสร้างไม่ได้แสดงว่าเพื่อนๆเนี่ยเพิ่งสร้างโปรไฟล์ใหม่ไป1อันค่ะรอก่อนอย่าเพิ่งสร้าง4อันรัวๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากสร้างเพิ่มนะคะ เพื่อนๆจะต้องรอ 72 ชั่วโมงก่อนถึงจะสร้างได้อีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ หลังจากกดสร้างโปรไฟล์นะคะ เพื่อนๆจะเจอหน้านี้เห็นไหมเขาบอกว่าโชว์อีกด้านจ้า เชื่อมต่อกับเพื่อนคนอื่นๆ สามารถสลับเข้าบัญชีโปรไฟล์ด้วยการเข้าระบบแค่ครั้งเดียวเสร็จแล้วเพื่อนๆกดเริ่มเลยได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ตั้งชื่อค่ะ แต่เดี๋ยวพี่เมลีจะบอกหลักการตั้งชื่ออีกนิดนึง คือเพื่อนๆจะตั้งเป็นภาษาไทยล้วนนะคะ ภาษาอังกฤษล้วนได้ แต่ห้ามภาษาอังกฤษกับตัวเลขหรืออีโมจิหรืออักขระพิเศษนะคะเนี่ยอย่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษแบบนี้ไม่ผ่านจ้า พอเราตั้งชื่อได้นะคะ เขาก็จะมาให้เราใส่ URL นะคะ อย่างน้อยจะต้อง 5 ตัวอักษรและไม่ซ้ำกับคนอื่น ถ้าผ่านจะเป็นเขียวๆแบบนี้เลยจ้า กดดำเนินการต่อได้เลยจ้า จากนั้นนะคะเราก็ใส่รูปใส่ปกให้เรียบร้อยเหมือนกับการสร้าง Facebook ปกติเลยค่ะ กดไปที่กล้องแล้วก็เลือกรูปที่ถูกใจ <laughs> หน้าเหมือนตัวจริงมากมายนะคะ แค่นี้เอง แล้วทำไมพี่เมลีต้องทำเสียงสูงด้วยเนี่ย ไม่เข้าใจเลย แล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยจ้า ถ้าเรามั่นใจนะคะ ก็กดสร้างโปรไฟล์ได้เลยจ้า เวลา Facebook เขาสักครู่นะคะ มันก็จะหมุนสักพักหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็จะพาให้เราไปเจอเพื่อนๆที่เคยมี เราจะเพิ่มเขาเป็นเพื่อนหรือไม่ก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราหลังจากนั้นค่ะ เขาก็จะพามาเฮ้ยกลุ่มเก่าๆเนี่ยอยากเข้าไหมเข้าหรือไม่ก็ได้ค่ะ อยากติดตามใครกดไปเลยจ้า อันนี้ตามสะดวกนะจ๊ะ เพราะมันแยกโปรไฟล์แล้วเพื่อนๆก็มาตั้งค่าความเป็นส่วนตัวต่างๆ ได้ด้วยนะจ๊ะ เสร็จแล้วกดตกลงจ้า เสร็จสิ้นพิธีการ
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้ไม่ใช่ว่า Facebook เขาให้เราสร้างได้ถึง 4 บัญชี แล้วเพื่อนๆจะไปทำผิดกฎของเขา ถ้าบัญชีใดบัญชีหนึ่งเพื่อนๆนะคะ ในบัญชีย่อยเนี่ยหรือบัญชีโปรไฟล์ของเราเนี่ยไปทำผิดกฎชุมชน เพื่อนๆก็จะโดนปิดบัญชีนั้นๆ หรืออาจจะส่งผลกระทบถึงบัญชีตัวตนดั้งเดิมตัวตนแรกของบัญชีหลักเนี่ยได้เลยนะคะ ดังนั้นกฎใน Facebook เนี่ยเขาก็ยังยึดถือปฏิบัติอย่างเช่นพวกในเรื่องของความรุนแรงโป๊เปลือยอะไรใดๆเนี่ยเพื่อนๆก็ยังจะต้องรักษามาตรฐานชุมชนของเขาอยู่นะมันไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆจะไปปลอมเป็นใครก็ได้นะคะ เราจะไปสวมรอยเป็นคนอื่นอย่างเงี้ยมันผิดมาตรฐานชุมชน Facebook เขาสามารถปิดบัญชีของเราได้เลยบัญชีย่อยที่เราเพิ่งสร้างมารวมถึงอาจจะส่งผลกระทบกับบัญชีหลักด้วย ซึ่งตรงนี้มันจะมีถึงเวลาเนาะถ้าเขาให้เราตรวจสอบเราก็ต้องส่งหลักฐานอย่างเช่น พวกบัตรประชาชนหรือเอกสารที่ราชการออกให้เพื่อยืนยันว่าเราเป็นตัวตนจริง ๆ ดังนั้นประโยชน์ตรงเนี้ยมันหมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยก็ยังคงเป็นตัวเองนะคะ เพียงแต่ว่าเรามีความสนใจที่มันแตกต่างกันไป ถึงเขาจะอำนวยความสะดวกโปรไฟล์ตรงนี้ให้เราถึง 4 อัน แต่เราก็ยังจะต้องเคารพกฎกติกาของเขาเหมือนเดิมนะจ๊ะ